วันนี้เราก็อยู่กับพี่ไผ่นะครับผมอยากทราบว่ารู้สึกยังไงครับกับการเปิดเรียนวันแรกครับผม
อ๋อสำหรับผมนะครับสำหรับการเปิดเทอมเรียนวันแรกนะครับ ก็ รู้สึกดีครับ เห็นพี่น้องชาวบลนะครับ ได้มาร่วมแรงร่วมใจมาเรียนกันนะครับ ผมถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะไม่เต็มใจมาเรียนนะครับสำหรับผมก็ไม่เต็มใจเหมือนกันครับ ครับผม
และเราจะขอหนึ่งประโยคเด็ดให้แก่โรงเรียนนี้ครับ
ครับ อยู่บลนะครับ มันต้องอยู่ให้เป็นครับ ถ้ามันอยู่ยากเย็นก็ไม่ต้องไปเรียนครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อฟองดุลครับ
ฟองดุลฟองดุลนี่คืออะไรครับผมเนี่ย
ไม่รู้ครับผม
เอางี้
ก็เก็บไว้หน่อย
จะถามว่ามาโรงเรียนวันแรกรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกแปลกๆครับว่าโรงเรียนนี้มันจะอะไรกับกางเกง เท้าแรงหนาครับผมก็ไม่เข้าใจครับโรงเรียนอื่นๆก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนี้นะครับ
แล้วคิดว่าดีไหม
ดีไหมก็ดีครับ แต่มันยุ่งยากไปหน่อยครับผมว่า
ก็อยากขอหนึ่งประโยคเด็ดๆเลย ให้กับโรงเรียนนี้หน่อย
ขอมองไว้แบบเรียนบอลร้อนต้องอยู่ให้เป็นนะครับน้องๆขอบคุณมากครับ
ค่ะแนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ชื่อต้นครับ
เปิดเทอมวันแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ในความรู้สึกนี่
รู้สึก
อะไรฮะเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ๋อ เบิกโดนเบิก
เบาๆโอ้โห
เป็นสิริมงคล
นิดหน่อยนิดหน่อย
และรู้สึกยังไงกับ
โอเค
ที่โดนทำอย่างนี้
โอเครู้สึกดี
ตามระเบียบใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวก็ต้องตัดรอดอแล้ว
อ๋อ
เรียน
รอดอ
นิดหน่อย
รักษาดินแดน ใช้ชาติทหารนี่ ขอหนึ่งประโยคเด็ดให้กับโรงเรียนนี้หน่อย
สุดยอดครับ ยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลยกดเนี่ย
โอ้ขอบ ก็มาถึงคนนี้ครับพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อฟางค่ะ
นะคะก็จะมาถามพี่ว่าเปิดเทอมวันแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับตัวพี่นะคะ เปิดเทอมวันแรกเนี่ยมันก็แน่นอนแหละการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบว่าเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้มีจุดเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ วิชาการเรียนหรือว่าครูประจำชั้นอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนไปก็ดีค่ะแล้วแบบว่าเราขึ้นม.6 ด้วยแล้วก็จะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะแบบว่าก้าวขึ้นไปมหาลัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็อยากจะขอหนึ่งประโยคให้กับโรงเรียนนี้ครับ
บอลโล only
น้องก๊อฟครับ อยากจะทราบว่ามาโรงเรียนวันแรกรู้สึกยังไงล่ะ
เหนื่อยตั้งแต่วันแรกครับ
ทำไมเหนื่อยอ่ะ
โอ้ทั้งรายงานทั้งโครงงานมาวันแรก
วันแรกนี่คือวันแรก
ใช่ครับ เคมี
อ๋อ
รายงานมาส่งวันอังคารด้วยครับ
โอ้โห
งานที่จะถึงเนี่ย
และอยากจะขอหนึ่งประโยคเด็ดให้แก่โรงเรียนนี้ครับ
รีบจังวะ
เดี๋ยว หมายถึงอะไรหมายถึงอะไร
การบ้าน
อ๋อการบ้าน
คือวันแรกก็โดนแหละ
อ๋อ
โดนแล้วการบ้านรายงานโครงงานมาหมดเลยครับ
สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนาชาค่ะเรียนสาวอะตอมค่ะ
น้องอะตอมเนาะ พี่จะมาถามว่า เปิดเทอมวันแรก น้องรู้สึกยังไง
เปิดเทอมวันแรกค่ะ ก็รู้สึกว่าก็บรรยากาศเดิมๆก็กลับมาค่ะ ก็ได้เรียนตามปกติค่ะ รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดี ได้เรียนกับเพื่อนได้อยู่กับเพื่อนในห้องโอเค
แล้วพี่อยากจะถามเลยว่าน้องมีหนึ่งประโยคเด็ดให้กับโรงเรียนนี้ไหมครับผม
หนึ่งประโยคเด็ดให้กับโรงเรียนนี้อะค่ะ ก็อยากจะบอกว่า This my school is very good and very well
แปลว่าอะไรครับ
ว่าโรงเรียนเรานี้มันดีเยี่ยมสุดๆ เจ๋งสุดๆ ไปเลย
แน่นอนอยู่แล้ว โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ ป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าก้อยค่ะ
ขายของอะไรอยู่หน้าโรงเรียน
ขายน้ำค่ะ
ครับ แล้วป้ารู้สึกไงกับวันเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนเรา
รู้สึกตื่นเต้น ขายดีมาก
ตื่นเต้นกับเปิดเทอมวันแรก ตื่นเต้นยิ่งกว่าเด็กนะ
ยิ่งกว่าเด็กค่ะ
สวัสดีครับป้าเล็กครับผม
ค่ะ
ป้าเล็กนี่คือคนที่ขายของที่โรงเรียนนี้ประจำนะครับผมเด็กๆก็เป็นขาประจำอยู่ที่
10 ปีแล้วค่ะป้าอยู่
ปีแล้วเหรอครับผมอยากจะถามคำถามนิดนึงอะครับว่าป้ารู้สึกยังไงครับกับการเปิดเทอมวันแรกวันนี้ครับผม
รู้สึกป้าก็ตื่นเต้นไปกับโรงเรียนด้วยนะ นักเรียนน่ารักทุกคน แล้วก็เป็นมีความเรียบร้อยดีขึ้น การแต่งตัวดีขึ้น จากที่ป้าอยู่หน้าโรงเรียนมา 10 ปี ความเจริญเข้ามาเยอะถนนเจริญ ป้าดีใจกับโรงเรียนที่นี่มาก
แล้วอยากถามว่าประโยคเด็ดเกี่ยวกับโรงเรียนนี้ขอสักหนึ่งประโยคครับผม
ๆป้ารู้สึกว่าโรงเรียนนี้ดีขึ้น พัฒนาดีขึ้นเด็กที่อื่น ยังต้องย้ายมาเรียนที่นี่เลยค่ะจากต่างจังหวัดนะเท่าที่ป้าได้คุยกับผู้ปกครองที่มานั่งอยู่หน้าร้าน ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ